เอ้า <laughs> เบอร์แปด หวยดังงวดนี้เบอร์แปดนะครับนะ โอ้ นี่แหละวิธีหาหวยเนาะ นี่ เลขเด็ดหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไทยรัฐออนไลน์ อืม เข้าค้นหาโดยรูปภาพดีกว่า ฟับ ว้าว เลขรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนนะครับ โอ้เลขแปดให้กันตัวนี้ อ่ะเบิ่งเจ้านี้กัน ดูเจ้านี่ก่อน เข้าชมเว็บไซต์ มา จากเว็บ Bright ที วี นะ คำนวณสูตรใหม่หวยรัฐบาลไทย กุยเสาะกลาว สามตัวเดียวเสียวแน่ ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ ก็ไปเอา ไปเอาข่าวมาจาก เพจอีกทีนึงนะครับ เจ็ดห้าสองหนึ่งห้าสี่เจ็ดหกสองเจ็ดสองเจ็ดสี่ห้าสองเจ็ด อ่า สองตัวก็จะเป็น ห้าสองห้าสี่หกสองเจ็ดสี่สองเจ็ด วิ่งล่างเป็นสามนะครับ แปดสามศูนย์สาม เด่นบน อันนี้คืออะไรสูตรเด่น อ๋ออันนี้เป็นผลหวยงวดที่แล้ว สูตรเด่น สูตรเลขเด่นก็เอาผลรางวัลที่หนึ่ง เป็นหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งเนาะหนึ่ง ตรงนี้นะครับหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์หกนะครับ มันเป็นสี่ห้าหกได้จังได ก็คือเอาเลขหก หกจากตรงนี้ ตรงนี้ อือฮึ เลขเด่นจะเป็นเลขสี่กับเลขห้าเลขหกว่าซั่นวะ โอเค แคปเอาเด้อครับหน้าจอแคปเอา ขอย้อนไปเบิ่งข้อมูลอื่นก่อน ไปเบิ่งข้อมูล อันงวดสิบหกอะไรเนี่ย หนึ่งวันที่ผ่านมา จับตาเลขเด็ดปฏิทินจีนงวดวันที่หนึ่ง เข้าชมเว็บไซต์กัน เดี๋ยวรอบโดดแป๊บหนึ่งรวยไปด้วยกัน งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ โฆษณาเยอะจริงๆ โอ้ภาพเดียวกันครับเป็นภาพเดียวกันกับที่อยู่หน้าปกนั่นแหละ สี่แปด สองสามนะครับเห็นเป็นเลขยังไงผมเห็นเลขสี่ตัวด้วยนี่ สี่แปด แต่เป็นสามตัวกับสี่แปดสามเนาะ นะครับ มันเดือนใดนี่ ข้างล่างก็ว่า เอ พี ยู สี่แปดสอง สี่แปดสาม นะครับเลขสองตัวก็สี่แปด สี่สอง สองสาม บริอ่านข้อมูลวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม ปังบ่หยุดสำหรับเลขเด็ดดัง หวยปฏิทินจีนที่เคยให้โชค ข้อหวยไปแบบตรงๆสามตัวสองตัวบ่อยๆล่าสุดเฮาบ่พลาดที่สินำเลขเด็ดหวยปฏิทินจีนมาให้เรามาเว้าสู่เซียนหวยได้ ลองตามหาซื้อเลขเด็ดงวดนี้โดยหวยปฏิทินจีนสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโอเคโอเคถูกต้องครับ ประจำงวดนี้แหละเพราะว่าเห็นมันอยู่ วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ สี่แปดสอง สี่แปดสามเนาะ สี่แปด แปดสอง สองสาม นี่ตามที่เขาเขียนนี่แหละ โอเคครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์เนาะ <laughs> หา หาข้อมูลมาสนับสนุนข้อมูลกับของสดอกนะครับ เลขมันไกลกันบ่ เอามาบอกสู่กันฟังนะครับผม เจอกันในคลิปถัดไป คลิปนี้เฮ็ดง่ายๆจังซี่แหละ สวัสดีครับ